ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมันติ เอามือลงบัดนี้พิธีการ เมื่อกี้อาตมาภาพได้ยกพุทธศาสนสุภาษิตว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมันคือการบูชา บุคคลผู้ควรบูชา เดี๋ยวหาซื้อเจ้าภาพกัน มีไหม เอา บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมันนี่ แปลว่า ควรบูชาบุคคลผู้ควรบูชา แล้วบุคคลคนนั้นเป็นใครคนที่เราควรบูชา วันนี้ก็จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธาในงานทำบุญฉลองอัฐิ วันนี้ ชื่อว่าหยังก็สิฮู้แล้วล่ะเนาะ อ่านซองบ่เขาเอาซองไปแจก <laughs> หอดมือมาโลด เพื่อ ทำบุญฉลองอัฐิทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ คุณพ่อคำชมฝาเทพแล้วก็นายสมใจฝาเทพพ่อกับลูกเนาะ โดยมีท่านเจ้าภาพ คือคุณแม่คล้ายฝาเทพคุณศรีกาคุณสถิตแม็กโกเวิร์น คุณธนิตาคุณอุดม บุญนำ แล้วก็คุณอภิวัฒน์คุณณัชชาฝาเทพคุณนิ่มฝาเทพพร้อมด้วยลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนนะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในงานทำบุญฉลองอัฐิในครั้งนี้ เบื้องต้นก่อนจะทำบุญอัฐิฉลองอัฐินิยมต้องมีการปรารภเหตุแห่งบุญก่อน ก่อนสิจัดงานเจ้าภาพเพิ่นกับ ตุ่มพีตุ่มน้อมปรึกษาหารือกันแล้วเด้ ว่าสิเฮ็ดบุญให้คุณพ่อ ชมนายสมใจฝาเทพนิยม ได้ปรารภเหตุแห่งการทำบุญ แล้วทำไมต้องทำบุญให้คนตายโยม ถ้าตามภาษาบาลีนี่เรียกว่าบุพเพตพี คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ ถามว่าทำไมเราต้องทำให้ผู้ล่วงลับโยม หนึ่ง ตายไปแล้วหุงข้าวกินเองก็บ่ได้ ปลูกผักกินเองก็บ่ได้ เฮ็ดบุญเองก็บ่ได้ ถ้าแต่ลูกแต่หลาน ถ้าเป็นสามีก็รอภรรยา ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็รอลูกหลานทำบุญอุทิศไปให้ นั่นเป็นประเพณีของอีสานโยม เราจะทำทุกปีในประเพณีบุญเดือน 10 บุญข้าวสาก เฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่ เป็นประเพณีอีสาน บ่เคยไปวัดก็ได้ไป ย้านพ่อกับแม่บ่ได้กิน แต่ว่าอีก 11 เดือนบ่ไปจักเทื่อ ถ้าไปแต่บุญข้าวสาก มีบ่ <laughs> อันนั้นก็ดีเหมือนกันโยม ก็เลยต้องรอลูกหลานมาทำบุญให้ เรียกว่าปัตติทานามัยบุญ คือบุญที่ทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้อง ที่เจ้าภาพทั้งหลายที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมาเมื่อกี้นี่ กำลังทำปัตติทานามัยบุญ คือบุญเพื่ออุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ เมื่อต่อไปก็เรียกว่า ปรตทูปชีวี คือคนตายที่รอให้ญาติให้พี่น้องทำบุญไปให้
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
คือคุณพ่อคำชม ฝาเทพ แล้วก็นายสมใจ ฝาเทพเนี่ย เรียกว่าปรตทูปชีวี คือเว้าง่ายๆ ภาษาบ้านเฮา ถ้าพี่น้องเฮ็ดบุญไปให้ ถามว่าทำไมต้องทำบุญไปให้
ตามันย้อนแสง
เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ เป็นเพราะบุญท่านอาจจะทำมามาก หรือว่าอาจจะทำมาน้อย หรืออาจจะทำพอดี แต่ว่าเมื่อล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้ว เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีบุญหลายมีบุญน้อย ก็เลยได้เฮ็ดกองบุญให้ เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมา แล้วก็เป็นบุญที่แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้เป็นลูกเป็นหลาน บ่ลืมบุญคุณของคุณพ่อคำชม ฝาเทพ ล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้ว ก็ยังระลึกนึกถึงบุญคุณของท่าน ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่าน จึงได้ทำบุญให้ในครั้งนี้ เพราะว่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าเฮ็ดบุญไว้เท่าใด เฮ็ดบาปไว้เท่าใด ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ คือเฮาสิไปกรุงเทพฯ นี่โยม มีเงิน 100 ไปบ่ฮอด ขึ้นรถไปจากบ้านถาวรนี่แม่นแพงเด้ รถเหมา 500 พี่น้องกัน <laughs> ทั้งค่าน้ำมัน ทั้งคนขับ บัดไปขึ้นรถตู้ไปโคราช 100 กว่าโล 164 บาท พอขึ้นโคราชไปแล้วบัดทีนี้ ไปลงกรุงเทพฯ 334 บาท พุ้น ขนาดฮอดกรุงเทพฯ แล้วนี่ หมดไปแล้ว 1,000 กว่าบาท มีเงิน 100 ได้นั่งอยู่แต่อยู่หน้าบ้าน ก็เปรียบเสมือนคนที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้วนี่ ถ้าไม่ได้ทำบุญไว้โยม ก็อยู่หน้าบ้านแน่ อยู่นำฮั้วแน่ อยู่นำกกไม้ เป็นรุกขะ อยู่นำมีต้นไม้เป็นที่สิงสถิต ซื้อกับข้าวเลี้ยงครอบครัว ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน 300 เบิดจ่อยมื้อหนึ่ง หาเทื่อผู้ไปเฮ็ดหุ่นโศกมันก็ค่าฉีดยาแก้ปวด มีบ่ <laughs> ช่วงบ่าย ธรรมดาล่ะ เบิ่งแต่กองบุญเนาะ ถวายสาดกับหมอนเนาะ ถึงกินข้าวอิ่มแล้ว พระก็เอาสาดเอาหมอนเป็นฮอดใจแล้วโยมมื้อหนึ่ง ฮะ <laughs> ถึงทำงานได้วันละ 300 แต่ว่าเมื่อกลับมาเราครอบครัวเราโยมเนี่ย ยิ่งครอบครัวหมู่มาก มีสี่คนห้าคน เงิน 300 บ่ม่มมือ การทำบุญก็เหมือนกัน ถ้าคิดว่าทำครั้งเดียวอยู่ได้ถึงตลอดชีวิตก็บ่ได้ เพราะว่าที่เราอยู่ทุกวันนี้เราเรียกว่าใช้บุญเก่า ทำบุญไว้มาก ก็มีทรัพย์สมบัติหลาย เฮ็ดไว้หน่อยก็มีหน่อย แต่ว่าคนที่มีมาก อย่าคิดว่าหมดไม่เป็น เพราะว่าเราใช้ไปทุกวัน ใช้ไปทุกวัน เหมือนเงินในกระเป๋าเรานี่ ผู้ลางคนมีแนวคิดต่อ ผู้เฒ่าเงินเดือนเดือนละ 700 ถึงสิ้นเดือนปั๊บ ไปได้ตี 5 ยันทาโดน ว่าแต่เข้า บอกลูกหลานไปกดให้โลด ผู้ลางคนฮอดบ่ม่มเดือน นี่โยม บุญคือกัน
เดี๋ยว
เฮาเกิดมานี่ อายุ 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปี จนฮอด 80 ปี 90 ปีนี่ เป็นเวลากี่วัน 1 ปีมี 365 วัน แม่นบ่ แล้วใช้บุญไปเท่าไหร่ทีนี้นี่ ข้าไม่เคยทำบุญเลยเนี่ย โอ้ย จ่มเนี่ย เป็นหยังคือทุกข์คือยากกว่าหมู่แท้ บัดว่าไป เพราะว่ามีบ่โยมว่า ได้หาเก็บของห้าง ยิ่งอยู่ในกรุงเทพสถานที่ที่เจริญเท่าไหร่โยม ของหมู่นี้มันมีหลาย เพราะว่าเป็นกรรมของเขา ผู้ลางคนบ่มี เป็นหยังคนเกิดมาคือกัน แต่บ่คือกัน อันนี้น่าคิด ทั้งๆ ที่เกิดมามีพ่อ เกิดมามีแม่เหมือนกันทุกคน แต่ว่าบุคคลที่เกิดมานี่ พวกเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ คันเลือกเกิดได้ก็สิไปเป็นลูกพระราชาพุ้นแหละเนาะ บ่เป็นคนทุกข์คนยากอยู่นี่ดอก ถึงจะจนเงินแต่ไม่จนน้ำใจ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการแสดงให้เห็นอย่างแน่ชัดว่าบุญของคนเรามีไม่เหมือนกัน ผู้ลางคนสร้อยทองนี่เต็มคอ แต่ผู้ลางคนนี่ฝ้ายผูกแขนเอามาเฮ็ดเป็นสายคอนี่ก็ยังบ่มีนี่โยม เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่บุญ แล้วถามว่าใครเป็นคนกำหนด ใครเป็นคนทำให้เราเป็นแบบนี้ ก็เพราะตัวเราเอง เป็นเพราะบุญของเราเอง เป็นเพราะกรรมของเราเองโยม เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่ห่อนแหกได้ คือไม้ผ่ากลาง คือเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินโยม นักปราชญ์ราชบัณฑิตเพิ่นว่าไว้ เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่ห่อนแหกได้ คือไม้ผ่ากลาง เปรียบเสมือนการทำบุญนี่โยม ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นละได้ ถ้าเปรียบเทียบเข้าใจง่ายๆ เพิ่นว่า คือเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กิน พอเข้าใจบ่โยม เฮากินข้าวสามจานนี่ผู้ใดอิ่ม เฮาอิ่ม สิว่าคำนี้ให้ลูก คำนี้ให้แม่ คำนี้ให้พ่อ มันเป็นไปบ่ได้ การทำบุญก็เหมือนกัน เอาทรัพย์ภายนอกมาแลกเป็นทรัพย์ภายในเด้มื้อนี้ที่ ลูกหลานของคุณพ่อคำชมนางสมใจฝาเทพทำอยู่ตอนนี้นี่ เรียกว่าเอาทรัพย์ภายนอกมาแลกทรัพย์ภายใน คือเอาเงินนี่แหละมาแลกเป็นบุญ เป็นหยังคือว่าสั้นเจ้ คือได้ไปซื้อของกองบุญนี่โยมจักอีหยังเป็นอีหยังผล ยักกินไหมกินมีผ้าไตรจีวร เสื้อสาดหมอนราชวัตรสัตว์ทงกะตา ขันหมากเบงโอ้ขันขยองเด่น <laughs> นี่แหละเรียกว่าเอาเงินมาแปลให้เป็นบุญ เพราะว่าบุญเกิดที่ไหน เกิดที่ใจ พ่อได้เฮ็ดแล้วโอ้ยไม่ใช่ข่ายจักนอนหลับคือบ่หลับสามมือมานี่ ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดบุญ นี่เรียกว่าบุญนี่มันเกิดที่ใจมันฮู้แล้วโอ้ยนอนบ่หลับอาจจะคิดโอ้พี่น้องสิมาหลาย หาข้าวหาน้ำสู่พี่สู่น้องของอันใดบ่มีไปหาอยู่ตลาดมาเตรียมไว้ให้พี่ให้น้อง เทิงผักเทิงมีซีใบ หามาเตรียมไว้ นี่โยม ได้หนึ่งประการที่หนึ่งที่เราเห็นแน่ชัดนี่ได้ทำทานนี่เพิ่นว่าบุญแจกข้าว เห็นบ่เฮาได้เฮ็ดบุญ พี่น้องบ่เคยมากินข้าวอยู่บ้านก็มาเด้ พี่น้องบ่เคยเห็นหน้ากันก็ได้เห็นเพราะว่าบุญเป็นตัวดึงดูดให้มาหา แต่ว่า ของพวกนี้นี่ดึงดูดหากันและกัน ความชั่ว ก็สิดึงดูดหาความชั่ว ความดี ก็จะดึงดูดหาความดีเป็นหยังคือว่าสั่นว่าติ ขั้นซุ่มเคยเล่นไพ่นี่เดี๋ยวนี้ก็อยู่ว่องไพ่เด้ ฮอดเวลาไปโลด นี่บ่ได้นัดกันยาก หูเบิดเล่นอยู่ไสหม่องใดตำรวจบ่ไป ก่อกล้วยก่อใดไปเบิดบ่ย่าน เพิ่นจ่ายค่าตำรวจไว้แล้วว่าซั่น <laughs> นี่เห็นไหมของพวกนี้ดึงดูดกันไปเด้ ท่านผู้เฮ็ดบุญเตี้ย ตื่นเช้ามา นึ่งข้าวถ้าใส่บาตร ใส่บาตรแล้วบัดไปวัด ขั้นผู้สิเล่นละเตี้ยอย่ายากเด้อเฒ่าเด้อเขาจะไปหาเงินก่อน ไปเลย <laughs> นี่เรียกว่าบุญก็ดึงดูดหาบุญคนดีก็ดึงดูดหาความคนดีนั่นแหละ ว่านี่โยม ให้เก็บไว้เป็นครู เพราะของทุกอย่างนี่โยมในโลกใบนี้นี่ เป็นครูของกันและกัน ความดีก็เป็นครูของความชั่ว ความชั่วก็เป็นครูของความดี คนจนก็เป็นครูของคนรวย คนรวยก็เป็นครูของคนจน เหมือนอย่างอากาศร้อนตอนนี้นี่ก็เป็นครูของความเย็นเด้ ถ้าบ่มานั่งอยู่ในเต็นท์จังซี่ก็บ่ฮู้ได้ว่ามันร้อน คันไปนั่งห้องแอร์ก็บ่ฮู้ว่ามันเย็น มันเป็นจั่งใดโยม ทุกอย่างนี่เป็นธรรมทั้งหมด เพราะว่าของทุกอย่างนี่เป็นครูของกันและกัน ฝนตกก็เป็นครูของความแล้ง ถ้าปีใดบ่มีฝนละแล้งโลด ฮู้จักเลย แม่นบ่โยม เป็นครูของกันและกัน เพราะฉะนั้นเราต้องจำว่าสิ่งที่ไม่ดีนี่ก็ให้เป็นครู ถามว่าทำไมต้องให้เป็นครู จำไว้ว่าอย่าไปทำ เพราะว่าทำแล้วมันก็มีแต่สิ่งที่ไม่ดีจะตามเรามา เพราะฉะนั้นอนาคตของเรานี่ ดีหรือไม่ดี ก็อยู่ตอนที่เราทำปัจจุบันนี่แหละ ถ้าเราทำปัจจุบันให้มันดีแล้วนี่ คิดดี ทำดี พูดดี สิ่งที่ตามมาก็มีแต่สิ่งดีๆ โยม คือจั่งมื้อนี้นี่ เพราะเจ้าภาพท่านมีความดีนะ คิดที่จะทำดี คิดดี ทำดี พูดดีโยม นี่ พี่น้องได้มาร่วมบุญหลายนี่ ทำให้เห็นแล้วนะ ความดีนี่ มันก็มีค่าอยู่ในตัวของมันโยม ทำ